สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่นัทจะพามา ผัดเผ็ดไก่เหนียวใส่ใบยี่หร่าใบกะเพรานะคะ แกงแบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็ก่อนอื่นเลยเราใส่น้ำมันลงไปสัก2ช้อน สัก2ช้อนค่ะ เพื่อที่จะผัดพริกแกงนะคะ พริกแกงนี่เราก็จะเอาความสะดวกสบายซื้อมาค่ะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ 20 บาท แม่นัทชอบเผ็ดๆ แล้วเราก็เปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยเอาไก่เข้าไปรวนค่ะ นี่ค่ะ ผัดไปอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่นัทพามาดูตอนผัดพริกแกงเสร็จ เราก็จะผัดพริกแกงให้หอมเลยค่ะ เบาไฟด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้ค่ะ ถ้าเราจะสังเกตง่ายๆว่าพริกแกงสุกได้ที่หรือยัง ก็คือ ผัดแล้วมีบ้านข้างๆจามแอดเชยแอดเชยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะ เราก็ต้องดูอะค่ะว่า เขาหอมได้ที่หรือยังอย่างเงี้ยค่ะ นี่พอได้ที่แล้วแม่นัทก็จะใส่ เนื้อไก่ลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปคั่วก่อนค่ะ อันนี้เป็นไก่เหนียวนะคะทุกคน นี่ใส่ลงไปแล้วเราก็คั่วไปเลยค่ะ ถ้าอยากให้หอมเราก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนิดนึง เคล็ดลับความอร่อยของแม่นัทนะคะ กะกะเลยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ติดขน เดี๋ยวแม่นัทขอล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ เร่งไฟได้เลยค่ะเฮ้ย ตกใจหมด เราก็จะผัดให้ไก่ เริ่ม ดีดตัวก่อนนะคะ แบบว่าให้ ออกมาค่อนข้างสุกค่ะ แล้วเราค่อยเติมน้ำเพราะกันคาวค่ะ ถ้าเราใส่ตอนนี้เลยไก่จะคาวนะคะ แต่แม่นัทอยากบอกว่าตอนนี้คือหอมมากค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกินไก่เหนียวใช้ไก่ธรรมดาไก่บ้านก็ได้นะคะแต่แม่นัทชอบกินไก่เหนียวค่ะ ความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ พอผัดได้ประมาณนี้แม่นัทก็จะใส่น้ำเคี่ยวไปเลยค่ะ เราจะยังไม่ปรุงรสนะคะ เคี่ยวไปก่อนค่ะ ใส่น้ำเยอะๆเลย เพราะว่าไก่มันเหนียวค่ะ ล้างทัพพีก่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาค่ะ แล้วเราก็จะมาดูนะคะว่าถึงไหนแล้ว แม่นัทก็จะขอใส่ เม็ดพริกที่แม่นัทเก็บมานะคะ ใส่ทั้งเม็ดแบบนี้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ลอยไปเลย และแม่นัทก็จะขอปรุงเครื่องด้วย ในนี้มีน้ำตาลทราย1ช้อน รสดี1ช้อน ผงชูรส1ช้อน และเกลือนิดหน่อยค่ะ แม่นัทใส่ไปหมดเลย อย่างนี้เลยนะคะ แต่เราจะยังไม่ใส่ใบกะเพรากับใบยี่หร่านะคะ รอให้น้ำเริ่มแห้ง ก่อนค่ะ แล้วเราคอยใส่ เพราะตอนนี้ไก่ยังเหนียวอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่นัทชิมน้ำนิดนึง นัวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอน น้ำแห้งนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำใกล้จะได้ที่แล้ว แต่แม่นัทจะเอาแห้งกว่านี้อีกนะคะ แม่นัทขอใส่ใบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผักใบยี่หร่าค่ะ ขอใส่ใบยี่หร่าไปก่อนเลย มันจะได้หดๆค่ะ เพราะว่าแม่นัทวันนี้แม่นัท เอามาเยอะเลยค่ะ ใบกะเพราไว้ใส่ทีหลังนะคะ แม่นัทปลูกเองก็เลยใส่ได้เยอะเลยค่ะ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ใบกะเพราไว้ทีหลังค่ะ มันจะได้หอมๆ ตอนแรกว่าจะใส่ หน่อไม้ดองด้วย ก็กลัวมันเยอะค่ะ ก็เลยไม่ใส่ เอาไว้โอกาสหน้าจะทำใส่แกงหน่อไม้ดองให้ อีกรอบนะคะ นี่ยุบไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่อันนี้ทีหลัง เคี่ยวไปอีกนะคะ ให้เขา แห้งกว่านี้ก่อนค่ะ ไก่เหนียวมาก แม่นัทขอบอกเลยว่าเหนียวมากๆ ชิมอีกรอบนึง อร่อย เดี๋ยวมาดูตอนแห้งแล้วนะคะ มาค่ะทุกคน ก็ใกล้ได้ที่แล้วแม่นัทก็จะขอใส่ ใบกะเพราที่เหลือลงไปเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้น้ำน้อยก็เคี่ยวไปอีกนะคะ อันนี้แม่นัท จะพอแค่นี้ค่ะ เพราะว่าแม่นัทจะเอาไว้ขยำข้าว ปิดไฟได้เลยค่ะทุกคน นี่ แกงไก่แม่นัทก็สุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ ซูมใกล้ๆเลยนะคะนี่ เป็นไงคะ แกงไก่ใส่ใบยี่หร่าของแม่นัทสุกพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มากินแกงไก่กับแม่นัทกันนะคะ ขอชิมน้ำก่อนนะคะ สุดยอดค่ะ อันนี้กับข้าวเก่าไม่ต้องดูแล้วนะคะ ดูถ้วยนี้พอค่ะ อร่อยมากเลย ไข่เหนียวมาก ไข่เหนียวๆแบบนี้แม่นัทชอบมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวกับแม่นัทกัน อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบไก่เหนียวก็เอาไก่บ้านหรือไก่ธรรมดาก็ได้นะคะ แต่อันนี้แม่นัทชอบค่ะ ไก่เนี่ยโอ้นี่หนังไก่จะอร่อยมากเลยนะมันจะกรึบกรึบกรึบอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก สำหรับแม่นัทนะคะ แต่ที่บ้านนี้ไม่มีใครกินไก่เหนียวเลยนะคะนอกจากแม่นัท นี่ตูดไก่ค่ะ โอ้ยุง ยุงกัด ยุงเยอะมากบ้านเนี้ย ยุง ยุงกัด เดี๋ยวแม่นัทขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ แม่นัทฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องแม่นัทด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย